นี่ดิ
บอกว่าวัดหนองแหนอะ
ต้องไปวัดละ
เต่าอย่างเงี้ยเพียบเลยอ่ะ เขาเลี้ยงของเขาเออ
วัดตรงไหนอะแม่
ไม่เห็นนะตรงที่ตลาดนัดตรงหน้าสะพานนั่นแหละเต่าตัวใหญ่ๆเงี้ยตึมเลย
อีแมวว่าวัดตรงไหนอะไอ้ตรงหน้าสะพาน
เห็นเลขไหม สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เต่าตัวใหญ่นะคะ นี่นะคะ หนักเก้ากิโลนะคะ เข้าบ้านไม่เท่านะคะ ข้างบ้านแอดมินนะคะ บ้านเลขที่สี่สิบเก้านะคะ เฮ้ยเห็น ส่องไฟแล้วไม่เห็นนะในกล้องอะ
เอาเธอพวกเธอมีเซนส์เอาขอดิเอา นี่ไม่เห็นเลขเลย
ป๊าด เอาไฟออกดิ เห็นอะไรอะในกล้องเห็นไหมคะ โอ้โห
ลองดูดิ
เดี๋ยวลองให้เจ้าของบ้านรูปนะคะ เพราะว่าเจ้าของบ้านเขามาให้โชคให้ลาภเจ้าของบ้านนะคะ เนี่ย
ดูดูดูบนหัวนะ ดูบนกระดองไหม
ลองดูใต้ท้องก่อน
จับดูไม่เห็นเลย
ให้โชคให้ลาภเด้อเข้าบ้าน ให้โชคให้ลาภหวยสิออกวันที่หนึ่งนี่
พูดขอตีลองพูด
อืม พูดเอาเจ้าของบ้านพูดเอานะคะ
เห็นไหม
นะ
น้าแมวเห็นไหม เนี่ย
เนี่ย
เห็นปะ
น่ะ ยังไม่เห็นเลย
ไม่งั้นก็ดูกระดองเนี่ยเอาหลังมันสิหลังมันสิ
ความเลยเอาจับ จับ
โห หนักเก้ากิโลนะคะท่านผู้ชม
เอาหลังสิเอาหลังสิไม่เข้าไม่คานหรอก
คนจับก็กลัวนะ <laughs>
โอ้โหหัวเบลอเทอเลยนะ
โอ้เบาๆนะ
ไม่ใช่เต่าห่ำแล้วก้อยไม่ใช่หรอก
เต่านางเนี่ย
ไม่ห่ำหรอก
ไม่หาบหรอกแต่ไม่รู้เต่าอะไรเนี่ย
ไม่ซุกหัวเลย
แต่ เนี่ย
เอาถูใหม่ มึงพูดพูดสิลองขอเอง
อืม
พญาเต่า
บ้าน เนี่ยหนูว่ามันต้องต้องมีโพรงอยู่แถวบ้านเราเนี่ยแหละ เพราะว่า หน้าบ้านขึ้นสองครั้งแล้วอะ เพราะว่าน้ำมาไงคะท่านผู้ชม ทีแรกคลองหน้าบ้านไม่มีน้ำนะคะ เพราะเหมือนแบบ สัญชาตญาณของสัตว์น้ำนะคะ ถ้าเกิดว่าน้ำมานี่ เต่าก็จะขึ้นบกนะคะ ต้องย้ายที่อยู่นะคะหนีนี่ปิง ปิง <laughs>
ปิงเหรอ
เออ
ปิงเยอะเลยเนี่ย ชอบเกาะเต่านะปิง
เดี๋ยวจะได้เอาไปปล่อยนะคะ
เนี่ย
ไม่ใช่เลย
ปี
ป๊าด เกิดมาเพิ่งเคยเพิ่งเคยเห็นตัวที่ขึ้นใหญ่ๆ
นี่ไงน้าแมว น้าแมวไม่เห็นเหรอ
ไหน
เนี่
เลขอะไร
ย
เอาไฟออกไหม
ตาไม่ดีอะ
ไหนลองเอาไฟออกดิ
เลขอะไรหรอ
เนี่ย
เลขอะไรอ่ะ
เก้ากับหัวป่ะเนี่ย
เลขเก้า
เก้าอะไรอ่ะ
เลขเก้าเนี่ยแต่นี่เห็นเป็นเลขเก้าอ่ะ เนี่ย
บ้านเลขที่สี่สิบเก้านะคะ เก้าแล้วหนูเห็นเป็น อันนี้มันเลขห้านะเนี่ย เนี่ย ไหนจะไม่เอาไฟออกดิ ถ้าไฟออกมันจะไม่เห็นเลยเนี่ย เห็นไหม ไหนอะเลขเก้าอะนี่เหรอ
นี่ เมื่อเกิกอยู่เนี่ยก้อยเห็นไหมเนี่ย
ค่อยได้เห็นเป็นห้าดิ
เลขเก้า เนี่ยดูดิ
เก้าอะไรล่ะเก้าตัวเดียวเหรอ
เก้าอย่างอ่ะ
ขออีกตัวเนี่ยสองตัวเนี่ย
ขออีกตัวหนึ่งได้ไหมคะ
รูปไปทางอื่นนี่
ปื๊ด เข้ามาได้นะ
เนี่ย เนี่ยดูดิ เนี่ยเห็นชัดไหมเนี่ย
อีกตัวหนึ่งอ่ะ อีกตัวหนึ่งอะไร
ดูฝั่งนู้นเนี่ยทางนี้เลยเออไม่ต้องรูปที่เดียวหรอก
เนี่ยเลขอะไรเนี่ย เนี่ยเลขอะไรเนี่ยเลขเจ็ดอ่ะแต่มันกลับหัวอ่ะ
อ่ะ เจ็ดเหรอ เนี่ยเหรอ
เออเออเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เจ็ดหรือหนึ่ง
เนี่ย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 
แล้วแต่ตาใครอ่ะตาใครตาใคร
ตาใครตามันใครมี่โชคมีลาภเรียก
ใช
ไหน
ยายอ่ะ ยายเรียกยายอ่ะ
จะล้มเลยนอนละ
แกจะมาเดินมาเดินมา
เมื่อตะกี้แม่แกมาหอบแกดูอยู่อ่ะ อุ้มขึ้นช่างอยู่อ่ะ
เก้าเดียวอ่ะเก้าอย่างเดียว
เนี่ยหนูเห็นเป็นเลขเนี่ย
ไม่เจ็ดนะถ้าท่านมันเป็นหนึ่งสักครั้งนั่นแหละ
นั่นน่ะเลขอะไรเออถ้าหงายอย่างงั้นก็หนึ่งอ่ะ
หนึ่งอ่ะเนี่ย
เออ
เก้าเดียว
เดี๋ยวนะ เออ แต่ตรงเนี้ยหนูเห็นเป็นเก้าจริงอ่ะ ดูในกล้องมันเป็นเลขหนึ่งอ่ะ เนี่ย เห็นไหม
อืม
นี่เก้าจริงอ่ะ
เลขเก้า
เนี่ย เก้าเนี่ย
มันรู้แล้วว่าเก้ามันเก้าอะไรล่ะ
เก้าหนึ่งเหรออันนี้เลขหนึ่ง
เก้าหนึ่งเก้าเก้าสี่เต่าอะไรเต่ามีสี่ขา
เก้าหนึ่ง
สี่
เต่า
วันเลขที่ไหวเนี่ยแหละเก้าสี่สี่เก้าเนี่ย
เออ
เลขที่บ้านเลยนะคะ
สี่เก้า
อืม
บ้านเลขที่สี่สิบเก้า แล้วก็เลขขึ้นที่ตัวเต่าเก้าตัวเดียว
ดูดิ
เต่าก็เลขสี่เนาะ
ให้โชคให้ลาภ ให้ลูกช้างลูกม้าได้โชคได้ลาภบ้านออกเลขที่เก้าสี่นี่ จะปล่อยเด้อพญาเต่าเว้ย
โอ้โอ้อยู่เฉยๆนี่ก็เก้าเนี่ยเนาะ
เออ
เนี่ย
เก้าสี่
ดูในกล้องนี่นะคะ เก้าหรือแปดอุ้ยเนี่ย เนี่ยก็เลขเก้านะคะท่านผู้ชม แล้วก็ตรงนี้เหมือนเลข เลขหกนะคะเนี่ยเหมือนกลับหัว ถ้าดูอีกทีนึงก็เหมือน เลขหกด้วย
แมวมึงก็ไถข้ามเอามึงซ้อนข้ามมึงตกไปหา
อุ้ยแต่เลขเก้าตรงเนี้ยชัดเลย เนาะ
อืม
เก้าตรงนี้ก็เก้าเหรอ
ขาขาเขาก็สี่แล้วอะ
อืม
อันนี้เบอร์เบอร์เลอร์เลยนะก้อยดูดิ
ใช่แล้วน้ำหนักเต่าเนี่ยก็เก้ากิโลนะคะท่านผู้ชม
เก้าด้วย
เนี่ยอยู่ข้างบ้านเนี่ย
ไปยังไงหญิงก้อย
สักครู่นะคะ
เออที่น้าแมวว่าเก้า
ให้
เก้า
อืม
เด็กเอาขึ้นเองนะเอาขึ้นไม่ไหวแล้วนะเอาเอาขึ้นได้แต่เอาลงไม่ได้นะ
รอบตัว เอาลงดิ
เอาปิดห้องน้ำให้เก่งมาลง
ไม่ มันจะคานออก
เดี๋ยวขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวแอดมินถ่ายรูปไว้แล้วก็
เอามันลงพี่ก้อย
จะดูว่าเลขหลังเต่าเป็นเลขอะไรบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ